วันนี้มา สถานที่ที่มาเที่ยว แหล่งที่2เนาะหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ ก็คือน้ำตกคลองน้ำไหลเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ บริเวณน้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ยนะครับ ก็มีสถานที่กางเต็นท์เนาะร่มรื่น สวยงามมากเลยนะครับ อยู่ตรง ใกล้ๆกับน้ำตกคลองน้ำไหลเลยนะครับ ก็เป็นจุดกางเต็นท์บริการนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ สามารถมากางเต็นท์กันได้เลยนะครับเนี่ย ก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กัน เยอะเหมือนกันครับวันนี้ ทางด้านบนก็มีนะครับนี่เป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยนะครับ ห้องน้ำก็ดูสวยงามสะอาดสะอ้านเนาะ โอ้ดูน้ำตก บริเวณห้องน้ำเนาะก็จะมี ทั้งสุขาหญิงและสุขาชายเนาะ ดูสวยงาม สะอาดสะอ้านนะ มีสองที่เนาะบริเวณด้านบนก็มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์อีก ที่หนึ่งเนาะ ร่มรื่น น่ามากางเต็นท์นอนค้างคืนเนาะ เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำกันก่อนดีกว่า มีทั้งห้องน้ำและห้องอาบน้ำเนาะ โอ้ดีมากเลยนะครับ นี่ห้องน้ำก็ จะเป็นโถแบบนี้นะครับ สะอาดมากนะครับ นี่ อ่างล้างมือ เราจะไปดูน้ำตกกันนะครับ นู่น เขาห้ามทิ้งขยะในพื้นที่บริเวณอุทยานด้วยนะครับ เพราะว่าระยะเวลาการย่อยสลายของวัตถุเนี่ยนะครับ ก็ มันมากมายเหลือเกินเนาะ บางอย่างถึง 40 ปีเลยเนาะและก็ไม่ย่อยสลายก็มีนะครับ
กางเต็นท์นอน
ก็สวยงามดีเนาะ ตรงนี้คือน้ำตกคลองน้ำไหลเนาะ มีป้ายชื่อเขียนไว้นะครับ อยู่ด้านบนนู้นเนาะ ในบริเวณนี้เนาะก็ร่มรื่นดีเนาะมีทั้ง ร้านอาหารเนาะ แล้วก็จุดกางเต็นท์ นะครับร่มรื่น เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนเนาะ ภายในบริเวณใกล้ๆกับน้ำตกใน บริเวณอุทยานแห่งชาติ คลองลานแห่งนี้นะครับก็ ร่มรื่นเนาะร่มรื่น โดยเฉพาะวันนี้นะครับ เมฆครึ้มเนาะเมฆครึ้ม เหมือนฝนจะตกเนาะ แต่ก็ทราบว่าฝนก็ลงเม็ดโปรยปลายมาบ้างเนาะ เขาเขียนไว้ว่าระวังลื่นเนาะ เราขึ้นไปด้านบนก่อน ไปดู น้ำตก ของน้ำไหล น้ำตกของน้ำไหลนะครับ นี่ ขึ้นไปด้านบนก่อนดีกว่า เส้นทางนะครับก็ จะเป็นทางปูนเนาะ ก็เดินสะดวกสบายเนาะ ถึงจะเหนื่อยบ้างเนาะ แต่ก็ขึ้น สะดวกสบายเราขึ้นไปดูก่อน ว่าด้านบนมีอะไรเนาะ ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เดินขึ้นมานี่ มองไปทางน้ำตกก่อน โอ้สวยงาม สวยงามมากเลยนะครับ ไปเราเดินขึ้นกันต่อไปเลยครับ ฮึบ ขึ้นตามนี้เลยนะครับ ฮึบ ขึ้นไป ไปดูวิวด้านบนก่อน ทางไหนต่อล่ะ ทางนี้สิ เราเดินขึ้นชั้นบนต่อไป ว่ามีอะไร ที่น้ำตก ของน้ำไหลแห่งนี้นะครับ โอ้โหเหนื่อยเหมือนกัน โอ้โห โอ้ โห มองลงไปข้างล่างเนาะ ไปขึ้นบนต่อ โอ้ ขึ้นต่ออีกหน่อย โอ้โห ตรงนี้ก็สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานหินเนาะ อ๋อสวย โอ้ตรงนี้ก็สวยเนาะ สวยมาก อยู่จุดด้านบนนี้นะครับมาห้ามองไปด้านล่าง สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โหเสียงน้ำตกดังลั่นเลย ด้านฝั่งข้างๆนะครับก็จะเป็นกอไผ่เนาะ มาถึงแล้วชั้นบนนะครับโอ้สวยงามมากเลย น้ำตกคลองน้ำไหล อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรเนาะเรามาเที่ยวน้ำตกคลองลานแล้ว ก็เลยมาเที่ยวน้ำตกคลองน้ำไหลไม่คิดว่าน้ำตกคลองน้ำไหลก็จะมีความสวยงามมากมายขนาดนี้เนาะสวยงามนี่ขนาด ไม่ใช่หน้าฝนเนาะ ก็ยังมีน้ำขนาดนี้เนาะถ้าเกิดเป็นหน้าฝนเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวามกราเนาะไอช่วงนั้นน่ะช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะน่าจะมีน้ำมากกว่านี้เนาะก็จะสวยงามกว่านี้แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับเชิญมาเที่ยวกันได้เลย น้ำตกคลองน้ำไหล สวยงามมากๆ สดชื่นเย็นสบายดีจังเลย ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกที่สวยงาม อีกแห่งหนึ่งเนาะของ จังหวัด กำแพงเพชรแห่งนี้เนาะน้ำตกคลองน้ำไหล โอ้ก็สวยงามมากนะครับ ตรงนี้บริเวณน้ำนี่น่าจะลึกเนาะ เขา เลยไม่มีใครมาเล่นเนาะ ถ้าใครลงเล่นเนี่ยก็เขาก็จะมีห่วงยางเนาะห่วงยางไว้ให้แบบนี้ นะครับ ไว้ช่วยเนาะไว้ช่วยคนที่ตกน้ำตรงนี้และว่ายน้ำไม่เป็นเนาะก็จะมีห่วงยาง ไว้ให้คอยช่วยเหลือเนาะแต่ก็ไม่น่าจะมีใครลงเล่นหรอกเนาะ ตรงนี้ นะครับ โอ้สวยงามมากเลย ครับละอองน้ำนี่ก็ทำให้ เราเย็นเนาะ เย็นมากเลยนะครับ โอ้ ด้านนี้เนาะด้านนี้จะเป็น น้ำตกสายเล็กๆเนาะ แต่ด้านนี้น้ำตกจะ มากกว่าเยอะเลย โอ้ ชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจจริงๆ โอ้น้ำตกสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากสวยงามมาก น้ำตกจากจุดนี้นะครับ ก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับไหลลง ไหลลงไปตามอย่างนี้เลยนะครับหน้าผาแบบนี้นะครับ ลงไปสู่ด้านล่างนะ โน่นด้านล่างที่นักท่องเที่ยวอยู่กันนู่นนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โหนู่นเป็นลานกลางเต็นท์เนาะอยู่ด้านล่างเห็นลิบๆนู่นนะครับ โอ้สวยงามมากสวยงามมาก สวยงาม น่ามาเที่ยว สวยงามจริงๆครับ บนนี้ก็ อากาศเนาะเย็นสบายแจ่มใส มากเลยนะครับ สวย <laughs> น่ามาเที่ยวครับน่ามาเที่ยวครับ น้ำตกคลองน้ำไหล โดยเฉพาะ มาถ้าเกิดมาช่วงเย็นแล้วก็มากางเต็นท์ด้านล่างนะครับ นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนเนาะโอ้โหจะ ชื่นใจน่าดูนะครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้มาชมน้ำตก ขึ้นมาชมด้านบนที่สวยงามมากเลยนะครับ โอ้ไม่รู้จะบรรยายยังไงว่าน้ำตกคลองน้ำไหลก็สวยไม่แพ้กับน้ำตกคลองลานเหมือนกันเนาะโอ้โหสวยงามมากสวยงามมากน่ามาเที่ยวกันครับโอ้ ชมบรรยากาศเลยครับ สวยงามสวยงาม โอ้สวยงามมากเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็สวยงามมากนะครับ วิวทิวทัศน์ โอ้โห สวยจริงๆ ขึ้นมาบนนี้บรรยากาศดีมากนะครับ แต่วันนี้ฝนมันครึ้มเนาะครึ้มหน่อย แต่ก็ ถือว่ายังดีเนาะยังดีที่ฝนไม่ตกทำให้เราขึ้นมาดูบนนี้ได้นะครับ ดูความสวยงามของน้ำตกเนาะ โอ้ unseen จริงๆ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้สวย <laughs> กลับก่อนดีกว่า ครับลงไปด้านล่าง เอาไปเราเดินลงด้านล่างกัน โอ้เสียงน้ำตกเนาะ ดังกึกก้องเลยนะครับ นี่เราจะเดินลงนั้นแล้วนะครับเนี่ย เขาบอกว่าระวังลื่นถ้าฝนตกน่าจะลื่น ถ้าฝนไม่ตกอย่างนี้ก็ ไม่น่าลื่นเนาะ ไปเราเดินลงกัน ฮึบ จะมีบันไดลงอย่างดีเนาะ โอ้ดู น้ำตก โอ้สวยงามเนาะ <laughs> สวยงามจริงๆอยากให้มาดูเนาะ โอ้กำแพงเพชรก็ มีสิ่งที่สวยงามซ่อนอยู่ มากมายเนาะ เอาเราเดินลงกันก่อน ด้านล่างนู้นนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยว เล่นน้ำกันเนาะ ด้านบนก็จะมีเดินขึ้นมาบ้าง เล็กน้อยเนาะ แต่ข้างบนสวยจริงๆสวยครับ
สวยไหม พี่บอกสวยว่าผมมาออก
<laughs> เป็นกำลังใจให้ครับสวย ทางลงมาด้านล่างแล้วเนาะ ลงมาเรื่อยๆเนาะ โอ้ ขึ้นไปจุดบนสุด ก็ว่าสวยแล้วเนาะข้างล่างนี่ก็สวยเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านล่างให้ดูด้วยนะครับ โอ้สวยสวยสวย ตรงนี้ก็สวยมากเลยนะครับ โอ้โห น้ำตกคลองน้ำไหล แห่งจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สวยงามมาก ฝนก็เริ่มลงเม็ดมา เหมาะแหมะเหมาะแหมะแล้วนะครับ โอ้ สวยงามสวยงาม ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็น หินเนาะก้อนหินที่ถ้าฝนตกแล้วมันจะมีความลื่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าฝนตกให้รีบลงเนาะ เมื่อกี้นี้ ก็ ลื่นไปหนึ่งครั้งเนาะแต่ยังดีที่ไม่เป็นอะไรมากเนาะ ลื่นนิดนึง ก็ ขอระมัดระวังเนาะถ้าฝนตกมันจะลื่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่น้ำตกของน้ำไหลแห่งนี้นะ แจ้งข่าวแจ้งข่าว ขณะนี้นักท่องเที่ยวกำลังเล่นน้ำกันอยู่นะครับบังเอิญมีฝนตกลงมาพอดีนักท่องเที่ยวเลยวิ่งเข้าหลบร่มกันเป็นแถวเลยนะครับที่กำลังเล่นน้ำกันอยู่นะครับ นี่ กลัวฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับวันนี้ พอฝนตกแล้วก็นักท่องเที่ยวเลย เข้ามาหลบฝนกัน ในบริเวณนี้นะครับ คือบริเวณที่พักของ นักท่องเที่ยวที่ อยู่ในอุทยาน แห่งชาติ คลองลานนะครับ อุปสรรคก็คือฝน แต่ถ้าไม่มีฝนก็ไม่มีน้ำตก คลิปพาเที่ยวน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าฝนตกลงมา เยอะเลยนะครับทำให้เละเทะไปหมดจึงไม่อยากจะถ่ายบรรยากาศที่อื่นอีกต่อไปเนาะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ